สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟิร์นบ้านนาเฟมิลี่นะคะ อยู่กับผู้ช่วยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ ลงช่างแล้วก็ยูทูบเบอร์นะคะ ก็ไปกกอกนะคะ ไปไลฟ์สดขายของนะคะ ก็ ไปกกอกเมื่อเช้านะคะรถล้อหมุน8 โมงนะคะ ก็เหลือแค่ช่างดำนะคะ ทุกคนแล้วก็มีผู้ช่วยนะคะ ก็ ผู้ช่วยก็ จะมาอัปเดตบรรยากาศให้ดูกันนะคะ ก็เราผู้ช่วยก็จะตากผ้าก่อนนะ ตอนนี้ก็เที่ยง10 นาทีนะคะ ทุกคนผู้ช่วยก็ตากผ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวผู้ช่วยก็จะไปทำความสะอาดห้องน้ำนิดนึงนะคะ รู้สึกว่า มันจะเริ่มรกอีกแล้วทุกคน <laughs> มันเริ่มจะไม่เป็นที่อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็ผู้ช่วยจะจัดใหม่นะคะ ทุกคน จัดตรงนี้นะคะ เพราะมันเริ่มแล้วนะคะ ผู้ช่วยก็มาไว้ตรงนี้ก่อน ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวจะจัดใหม่อีกทีนึงนะคะ ก็มารอดูตอนเสร็จนะคะ สายตัวนี้นะคะ เพื่อไม่ให้มันดำนะคะ เพราะว่าถ้ามันดำอ่ะ มันจะไม่สวยทุกคน นี่ มันจะได้สวยตลอดนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็เริ่ม มันก็ติ้งติ้งติ้งแล้ว นี่ขาวแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะล้างสายมัน ป้าหรือว่าตุ๊กแกเอา โต๊ะนะคะมาย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะทำการจัดนะคะ ข้างบนก็จัดแล้วแล้วก็ล้างสายเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะผู้ช่วยก็จัดเสร็จแล้วนะคะ ก็มีแม่ๆนะคะ บอกว่าให้เอาแก้วมาใส่แปรงสีฟันสินี่นะคะ ทุกคนเอาแก้วเป๊ปซี่ตัดแล้วก็มาใส่ค่ะมาดูมันสวยขึ้นนะคะเรา ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวผู้ช่วยก็จะซักผ้าก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ผู้ช่วยก็จัดเสร็จแล้วนะคะ ผู้ช่วยก็ซักเรียบร้อยทุกคน วันนี้ก็เป็นการเคลียร์บ้านแบบเรียบๆง่ายๆนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวก็ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะคะ ต้องซื้อ น้ำยาตากผ้านุ่มนะคะ เพราะมันหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าผู้ช่วยใช้ หมดแล้วนะคะ ก็จะปั๊มน้ำก่อน คือว่าตอนปั๊มใช่ไหมทุกคนน้ำมันจะออกมา มันจะกระเด็นออกมานอกถังนะคะ ก็ผู้ช่วยก็เลยเอาผ้าเช็ดหน้าเอาไปพันไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่มันจะไม่ได้ มีการกระเด็นออกมานะคะ ผู้ช่วยก็เลยเอาผ้ามาไว้ มันจะได้แบบรองใส่ในน้ำนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ การเคลียร์บ้านของผู้ช่วยก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนที่ผู้ช่วยบอกนะคะ เพราะว่ามันจะสาดเข้ามาข้างนอกนะคะ ก็จะเอาผ้าพันไว้ก่อนชั่วคราวนะคะ นี่นะคะ ผู้ช่วยก็เอาจานมาแช่ไว้นะคะ มันจะได้ล้างง่ายขึ้นเนาะ เพราะว่าเวลาเราล้างจานมันจะติดนะคะ ผู้ช่วยก็เลยเอาน้ำสาด เอาน้ำแช่มาไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันแน่น ไม่ให้มัน ล้างยากนะคะ เราผู้ช่วยก็จะล้างจานก่อนนะคะ ก็จะได้เวลาล้างจานแล้วนะคะ ทุกคนก็เรียบร้อยนะคะ ก็ ทำการ ล้างน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วเทน้ำยาแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ทีนี้นะคะเราก็จะทำการล้าง ก่อนนะคะ มันไม่มากนะคะ เพราะว่ากระทะมันล้างไม่ง่าย มันล้างไม่ยากนะคะ เรียบร้อยกระทะ เดี๋ยวผู้ช่วยก็จะไป เดี๋ยวผู้ช่วยทำเสร็จก่อนนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ผู้ช่วยก็ล้างจานเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผู้ช่วยก็จะไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็ จะไปถ่ายอีกนะคะ ถ่ายอีกต้องถ่ายอีกนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ผู้ช่วยก็ตากผ้าเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ก็ซักผ้าเคลียร์บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ การเคลียร์บ้านของผู้ช่วยนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ มันอาจจะไม่มีเยอะนะคะ แต่ว่า มันก็ได้ทำให้มันเป็นระเบียบมากขึ้นเนาะทุกคนก็ ส่งกำลังใจนะคะ ยูทูบเบอร์ที่ไปกกอกนะคะ ก็ ขอให้รวยๆปังๆนะคะ สินค้านะคะทุกคน สินค้าผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์จำกัดนะคะ ก็ขอให้ ปังๆนะคะ วันนี้นะคะ การไลฟ์สดนะคะ ขายของนะคะ ยูทูบเบอร์เราตอนนี้ก็ไปกกอกนะคะ ไลฟ์สดขายของกันนะคะ ก็ปังๆรวยๆนะคะ ลุงช่างว่าสวนผักแล้วก็ยูทูบเบอร์นะคะ ก็ขอให้มีนะคะ ขอให้ทำสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ <laughs> ก็การเคลียร์บ้านก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เพราะว่าคือแต่ก่อนน่ะ ถ้าสมมติว่าเราอาบน้ำอยู่ใช่ไหม แล้วทีนี้แบบว่า คือเวลาเราอาบน้ำอะ แล้วแบบ ไอ้ตรงท่อใช่ไหม มันจะมีการสาดน้ำออกมาจากในถัง แล้วประเด็นก็คือเวลาเราปิด มันก็จะไหลไปเรื่อยๆ ไหลๆๆๆไปเรื่อยๆ ไหลไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าผู้ช่วยก็เลยลองเอาผ้าเช็ดหน้าไปพันดู ก็ดีขึ้น มันจะได้แบบลงถังนะคะ มันจะได้แบบไม่สาดออกไปนอกถังนะคะ ก็เดี๋ยวผู้ช่วยก็จะพาไปดูก๊อกน้ำตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ คือเวลาเราอาบน้ำใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยมันจะสาดมาตรงนี้ใช่ไหมก็คือแบบผู้ช่วยก็เลยลองเอาผ้ามาพันดูก็มันจะได้ หล่นใส่ในถังนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ามันก็ยังดีกว่าปล่อยให้มันสาดออกมานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็มีแม่แม่ FC เขาแนะนำนะคะ ก็เราเอามาพันดูมันก็ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราอาบน้ำปุ๊บมันก็จะสาดออกมาจากถังนะคะ มันก็ดูแบบ มันก็เปลืองอ่ะทุกคนเปลืองนะคะ ก็เลยต้องเอามาพันดูนะคะ ก็ต้องขอบคุณแม่แม่ FC มากๆนะคะ ที่ติดตามตลอดนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวผู้ช่วยก็จะพาไปดูคลิปที่2นะคะ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็จัดบ้านเคลียร์บ้านเคลียร์ห้องน้ำนะคะ ไม่ใช่เคลียร์บ้านนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย